ศีลห้าคือเกราะคุ้มครองชีวิต พระพุทธศาสนาสอนว่าการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ไม่ได้หมายถึงเพียงการแสวงหาความสุขทางกาย ความมั่งคั่งทางทรัพย์สิน หรือความสำเร็จในทางโลกเท่านั้น เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนไม่ยั่งยืน และอาจเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่หัวใจสำคัญของการมีชีวิตที่มั่นคงและสงบสุข อยู่ที่ศีล ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติพื้นฐานในการควบคุมกาย วาจา และใจ ให้ตั้งอยู่บนความถูกต้องและบริสุทธิ์ ศีลห้าเปรียบเสมือนเกราะคุ้มครองชีวิต ที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพื่อเป็นแนวทางให้พุทธศาสนิกชนดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เกราะนี้ไม่ได้คุ้มครองในเชิงไสยศาสตร์ แต่คุ้มครองด้วยเหตุและผล เพราะเมื่อบุคคลละเว้นการกระทำที่เบียดเบียน หรือสร้างความเดือดร้อนแก่กัน ผลที่เกิดขึ้นย่อมนำมาซึ่งความสงบ ความมั่นคง และความไว้วางใจในสังคม ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า มนุษย์ที่มีศีลเป็นหลัก ย่อมดำรงตนอยู่ได้อย่างไม่หวาดกลัว ไม่ต้องระแวงว่าใครจะมาทำร้ายหรือล้างแค้น เพราะตนเองไม่ได้ก่อเวรกับใคร ศีลจึงเป็นทั้งเครื่องป้องกันภัย และเป็นหลักประกันแห่งความสุขอันแท้จริงของชีวิต การรักษาศีลห้าจึงเป็นเสมือนการสวมเกราะ ที่ปกป้องเราให้พ้นจากทุกภัยในหลายระดับ ทั้งระดับกายภาพที่ไม่ต้องกลัวความรุนแรง หรือการเบียดเบียน และระดับจิตใจที่สงบเย็น ไม่ถูกรบกวนด้วยความรู้สึกผิด หรือความกลัว ผลลัพธ์คือชีวิตที่เบาสบาย มั่นคง และก้าวเดินไปบนเส้นทางแห่งความดีงาม ศีลห้าไม่ใช่เพียงกฎเกณฑ์ทางศาสนา แต่เป็นคุณค่าที่ใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย เพราะตราบใดที่มนุษย์ยังอยู่ร่วมกันในสังคม การละเว้นจากการเบียดเบียน การลักขโมย การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ และการดื่มของมึนเมา ก็จะเป็นพื้นฐานแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็น เกราะคุ้มครองชีวิตนี้ จึงไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะชาวพุทธ หากแต่เป็นความจริงสากลที่ทุกคนสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้
ศีลห้าในสมัยพุทธกาล ในครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำกับพุทธบริษัททั้งสี่คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกาว่า การมีศีลเป็นพื้นฐานของชีวิตนั้น เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพราะศีลเปรียบเสมือนรากฐานที่มั่นคงแห่งความเจริญ ทั้งในทางโลกและทางธรรม ผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลย่อมดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย เป็นที่พึ่งได้ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ในพระไตรปิฎกและอรรถกถาธรรมบทได้กล่าวถึงศีลว่าอย่างงดงามว่า ศีลเป็นเครื่องประดับอันงาม ศีลเป็นกำลัง ศีลเป็นเกราะ ศีลเป็นที่พึ่ง ความหมายนี้สะท้อนให้เห็นว่า ศีลมิได้เป็นเพียงข้อห้าม แต่คือเครื่องประดับใจที่ทำให้ชีวิตสง่างาม ศีลคือพลังภายในที่เสริมความมั่นคง ศีลคือเกราะที่ป้องกันภัยจากการเบียดเบียน และศีลคือที่พึ่งที่แท้จริงของผู้ครองเรือนและนักบวชทุกหมู่เหล่า แม้บุคคลผู้ยังไม่อาจเข้าถึงการบรรลุธรรมขั้นสูง เช่น พระโสดาบัน หรือพระอรหันต์ แต่หากตั้งมั่นในศีลห้าอย่างสม่ำเสมอ ก็ย่อมเป็นผู้ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และเป็นผู้สร้างความสงบเย็นให้เกิดขึ้นในสังคมได้อย่างแท้จริง การมีศีลเป็นพื้นฐาน จึงทำให้มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกันโดยไม่ต้องหวาดระแวงกัน ลดความขัดแย้ง และเกื้อกูลกันด้วยเมตตา ในสมัยพุทธกาลมีตัวอย่างมากมายที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของการรักษาศีลห้าเช่น พุทธศาสนิกชนที่เป็นคฤหัสถ์เมื่อสมาทานศีลและประพฤติตาม ย่อมได้รับความเคารพนับถือจากผู้คนรอบข้าง กลายเป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถือในชุมชน ส่วนบรรพชิตเมื่อมีศีลเป็นเครื่องคุ้มครอง ย่อมมีสมาธิและปัญญาเจริญก้าวหน้า สามารถดำรงพระศาสนาให้มั่นคงได้ ดังนั้น ศีลห้าจึงเสมือนรากแก้วของพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องชี้นำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ และเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ความเจริญในทางธรรม ผู้ที่ตั้งมั่นในศีลย่อมได้ชื่อว่าเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความปลอดภัย ทั้งทางโลกและทางธรรม
ศีลห้าเป็นหลักธรรมเบื้องต้นที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้สำหรับพุทธศาสนิกชนผู้ครองเรือน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เป็นเสมือนเครื่องกำกับกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ และเป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเองและผู้อื่น หากพิจารณาทีละข้อ จะเห็นความงดงามและคุณค่าของศีลได้อย่างลึกซึ้ง ดังนี้ ปาณาติปาตาเวรมณี งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การละเว้นจากการทำลายชีวิตใดๆ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ คือการเคารพสิทธิในการมีชีวิตของสรรพสิ่ง ผู้ที่รักษาศีลข้อนี้ย่อมเป็นผู้มีเมตตา และเป็นผู้ให้ความปลอดภัยแก่ผู้อื่น เมื่อไม่เบียดเบียนใคร ย่อมไม่สร้างเวรสร้างภัยให้ตนเอง อีกทั้งยังเป็นเหตุให้สังคมอยู่ร่วมกันด้วยความสบายใจ เพราะต่างรู้ว่าชีวิตของตนจะไม่ถูกคุกคาม อทินนาทานาเวรมณี งดเว้นจากการลักทรัพย์ ศีลข้อนี้สอนให้เคารพในสิทธิและทรัพย์สินของผู้อื่น การไม่หยิบฉวยสิ่งที่ไม่ได้เป็นของตน ย่อมสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในสังคม ทั้งยังฝึกให้รู้จักความพอเพียง ไม่ละโมบในสิ่งที่เกินจำเป็น เมื่อทุกคนรักษาศีลข้อนี้ได้ การอยู่ร่วมกันก็จะเต็มไปด้วยความมั่นคงและปลอดภัย กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม การรักษาความซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง และเคารพในความสัมพันธ์ของผู้อื่น เป็นหัวใจสำคัญของศีลข้อนี้ เพราะความประพฤติผิดในกาม มักนำมาซึ่งความขัดแย้ง ความทุกข์ใจ และความแตกแยกในครอบครัว การตั้งตนอยู่ในศีลข้อนี้จึงเป็นการสร้างความบริสุทธิ์ ความมั่นคง และความไว้วางใจในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล มุสาวาทาเวรมณี งดเว้นจากการพูดเท็จ วาจาเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อทั้งตนเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง การพูดเท็จย่อมสร้างความหลอกลวง ความแตกแยก และความไม่ไว้วางใจ ขณะที่การพูดจริง พูดด้วยความสุจริต และประกอบด้วยเมตตา ย่อมก่อให้เกิดความเข้าใจ ความปรองดอง และมิตรภาพ ศีลข้อนี้จึงเป็นเครื่องชี้วัดความน่าเชื่อถือและเกียรติของบุคคล สุราเมรยะมัชฌะประมาทัฏฐานาเวรมณี งดเว้นจากเครื่องดองของเมา ศีลข้อนี้มุ่งรักษาสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์ เพราะการเสพสุราและของมึนเมาย่อมทำให้ขาดสติ ก่อให้เกิดการประมาท และเป็นเหตุให้ศีลข้ออื่นๆ ถูกละเมิดได้ง่าย เมื่อเว้นได้ย่อมทำให้จิตใจแจ่มใส มีสมาธิ และพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาและความรับผิดชอบ โดยสรุป ศีลห้าไม่ได้เป็นเพียงข้อกำหนดทางศาสนา แต่คือหลักธรรมที่ครอบคลุมการใช้ชีวิตในทุกมิติ ทั้งการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างปลอดภัย การเคารพสิทธิของกันและกัน การสร้างครอบครัวที่มั่นคง การสื่อสารด้วยความจริงใจ และการรักษาสติให้พร้อมอยู่เสมอ เมื่อบุคคลตั้งมั่นในศีลห้า ย่อมประหนึ่งมีเกราะปกป้องชีวิต และเป็นผู้ที่ก้าวเดินบนเส้นทางแห่งความสุข ความสงบ และความเจริญอย่างแท้จริง
ศีลห้าไม่ได้เป็นเพียงข้อกำหนดสำหรับการเป็นชาวพุทธที่ดีเท่านั้น หากแต่ยังเป็นเสมือนเกราะคุ้มครองชีวิต ที่ครอบคลุมทั้งในระดับปัจเจกบุคคล ระดับสังคม และในทางธรรม เพราะเมื่อมนุษย์มีศีล ย่อมเกิดความสงบ ความปลอดภัย และความเจริญในทุกมิติของชีวิตดังนี้ คุ้มครองตนเอง ผู้ที่รักษาศีลย่อมไม่ก่อเวรกับใคร ไม่สร้างกรรมหนักที่เป็นเหตุให้ตนเองต้องรับผลแห่งความทุกข์ใจ การงดเว้นจากการฆ่า การลัก การผิดในกาม การโกหก และการดื่มของมึนเมา คือการตัดทางแห่งภัยที่อาจย้อนกลับมาสู่ตนเองได้ทันที ผลคือจิตใจสงบ ไม่ต้องหวาดกลัว ไม่ต้องระแวงว่าจะมีใครตามมาทำร้าย หรือถูกตำหนิติเตียน เพราะตนเองไม่ได้สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้ใด เกราะแห่งศีลจึงคุ้มครองผู้รักษาให้มีชีวิตที่ปลอดโปร่งและมั่นคง คุ้มครองผู้อื่น เมื่อบุคคลแต่ละคนรักษาศีล ผลที่เกิดขึ้นย่อมแผ่ไปถึงผู้อื่นโดยตรง เช่น ไม่มีใครถูกฆ่า ไม่มีใครถูกลักขโมย ไม่มีใครถูกหลอกลวง หรือถูกทำร้ายในครอบครัว ทุกคนต่างได้รับความปลอดภัยในสิทธิและชีวิตของตน การรักษาศีลจึงไม่ใช่เพียงการคุ้มครองตัวเอง แต่เป็นการมอบความปลอดภัยแก่เพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์รอบตัวด้วย คุ้มครองสังคม ศีลเป็นรากฐานของศีลธรรม และยังเป็นพื้นฐานของกฎหมายในสังคมด้วย เพราะกฎหมายส่วนใหญ่ก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันการเบียดเบียน และรักษาความสงบเรียบร้อย หากสังคมใดมีคนรักษาศีลห้าเป็นส่วนใหญ่ ย่อมเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ ความซื่อสัตย์ และความสงบสุข ไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรไปกับการลงโทษ หรือการป้องกันภัยจากอาชญากรรม สังคมเช่นนั้น ย่อมเป็นสังคมที่มั่นคงและเจริญอย่างแท้จริง คุ้มครองหนทางสู่ธรรม ศีลไม่เพียงเป็นกฎเกณฑ์ทางศีลธรรม แต่ยังเป็นบันไดขั้นแรกบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรมด้วย เพราะศีลเป็นพื้นฐานให้เกิดสมาธิ และสมาธิก็เป็นฐานให้เกิดปัญญา หากปราศจากศีล จิตใจก็ไม่อาจตั้งมั่นพอที่จะเข้าสู่สมาธิได้ และหากไม่มีสมาธิ ก็ไม่อาจใช้ปัญญาพิจารณาความจริงตามหลักอริยสัจได้ ดังนั้น ผู้ที่ตั้งมั่นในศีล ย่อมมีทางก้าวสู่การพัฒนาจิตใจ และการเข้าถึงธรรมได้อย่างมั่นคง ดังนั้น ศีลห้าจึงเป็นเสมือนเกราะอันครอบคลุมรอบด้าน ไม่เพียงปกป้องตนเองให้ปลอดภัย แต่ยังมอบความปลอดภัยแก่ผู้อื่น สร้างความมั่นคงแก่สังคม และเป็นฐานให้ผู้ปฏิบัติธรรมก้าวไปสู่ความหลุดพ้น เกราะนี้จึงเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้เป็นของขวัญอันประเสริฐสำหรับผู้ครองเรือนและพุทธศาสนิกชนทุกคน
ข้อคิดที่ควรน้อมนำ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ศีลย่อมรักษาผู้มีศีล คำสอนนี้เป็นดั่งอัญมณีที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของศีลอย่างแท้จริง หมายความว่า ผู้ที่ตั้งมั่นและดำรงอยู่ในศีล ย่อมได้รับการปกป้องจากศีลนั่นเอง ไม่ต่างจากนักรบที่มีเกราะป้องกันตนในท่ามกลางสมรภูมิ เกราะย่อมทำให้ผู้สวมใส่รอดพ้นจากอันตรายฉันใด ศีลก็ย่อมทำหน้าที่คุ้มครองชีวิตผู้รักษาฉันนั้น ศีลห้าจึงไม่ใช่เพียงข้อห้ามที่จำกัดเสรีภาพ แต่เป็นแนวทางที่เปิดทางให้ชีวิตดำเนินไปอย่างมีคุณค่า ผู้ที่มีศีลย่อมไม่สร้างเวร ไม่ก่อภัย และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ผลลัพธ์คือความสงบเย็นภายในใจ และความไว้วางใจจากผู้คนรอบข้าง เมื่อบุคคลหนึ่งตั้งมั่นในศีล ย่อมเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว และสังคมโดยรวม การน้อมนำศีลห้าเข้าสู่ชีวิตประจำวัน จึงเปรียบได้กับการสร้างรั้วแห่งความปลอดภัยรอบตัวเอง ไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะมีภัยจากการล้างแค้น ไม่ต้องทุกข์ใจจากความรู้สึกผิด และไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะระแวงตน เพราะความสุจริตใจคือเกราะที่คุ้มครองอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ศีลยังเป็นทางนำไปสู่ความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ในโลกนี้คือความสุข ความสงบ และความไว้วางใจจากสังคม ส่วนในโลกหน้าคือบุญกุศลอันเป็นปัจจัยสู่ภพภูมิที่ดี ดังนั้น ศีลย่อมรักษาผู้มีศีล คือถ้อยคำที่เตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของการดำรงชีวิตอย่างไม่เบียดเบียน เป็นเครื่องย้ำว่า การรักษาศีลมิได้เป็นการปฏิบัติเพื่อผู้อื่น หากแต่คือการปฏิบัติเพื่อปกป้องและยกระดับคุณค่าของชีวิตตนเองอย่างแท้จริง